อันนี้มัน
ตาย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 
หนึ่ง
โอ้ย
เอามันเป็นแผ่นเด้กันเพราะเห็นอันนี้มันเป็นแผ่นเด้
แม่มึงบัด
เอ๊ะเป็นไง
เฮียหลายเติบพี่น้องเฮียหลายเติบ
เฮียคำหนึ่ง บอกไปว่าบ่เป็นใจงอนจริงๆนะมันต้องให้หนามันนั่นก็เนาะ ให้หนามันเศร้ามีนั่นโอเค งามบ่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก ฮักแพงสุผู้สุคนครับผม ตื่นเช้ามาบ่าวเพชรก็มาทำหน้าที่นึ่งข้าวนึ่งน้ำดังไฟ สาวมนก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน พี่น้องนึ่งข้าววันพี่น้อง
แล้วตัวเองตื่น
นึ่งข้าวก่อน
ออกเลย เจรสาร
มันอยากชุ่มนะเด้อพี่น้อง ดังไฟก่อนดังไฟของเขาก่อน แวบ ไม่อันนี้มันใส่โดดยังไงได้เลยมันใหม่ง่ายพี่น้อง มันไม่ออกกู้ผุไหมมันดังอันนั้น การเอาขั้นในไตเพราะว่าเห็นติดใหม่ก่อน นี่สายยางในรถ มันหมดไว้แต่ว่ายางในรถ เป็นไปได้ความมักใส่ขวดพลาสติกเลยพี่น้อง ใส่ใหม่พอเลย ถ้ามียางพลาสติกเอามาใส่เนี่ยติดไว้
มา
ให้มันติดใหม่ก่อน
ขึ้นมานั่งนี่ลูกเร็วๆขึ้นมาขึ้นมา เอ้ยพ่อดังไฟหนึ่งเขา ต้มไข่
ไม่มันปล่อยมันติดไง โอเค บาดนี้เราก็จะใส่ ถ่าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใส่ถ่านก่อนหน่อยๆก่อน
สวัสดีค่ะแม่เห็นแล้วยกมือ เอาพูดใหม่สวัสดีค่ะ มา
<laughs> เพิ่นได้คลิปก็ลูกกัน
นี่ใคร อันนี้ใคร แม่มน เขา นี่มานา นี่แม่มน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะป้าลุงก่อน สวัสดีค่ะ ป้าลุง
ยังมาหน้าแล้วก็แล้วแต่อารมณ์แล้วเนาะ
เร็ว
อยากเว้าก็เว้าเองเพิ่น พ่อถ่ายคลิปอยู่เด้อ ใส่อย่างนี้เขาอีก
ไม่ไป
มันบ่มีขวดพลาสติกเนาะ
เฮ็ดของอันนี้
มันอยากชื้นนะพี่น้อง มันก็อยากชื้นในจักหน่อยเด้มันฝนคือว่าใส่เข้าไป
เอานั่งลงดี เอานั่งนั่งอย่าไปอย่าไป
ขาแดงคันแดงนั่นเลย ทำอะไรทำอะไร โอเค ครอบครัวใหญ่นึ่งข้าวแต่ละครั้งหวดเต็มนะพี่น้อง เต็มหวด ต่อไปใช้แล้วต้องเก็บ เอานึ่งข้าวสุกแล้วดีทอดไข่น้องมานะ ไปครับ อีกประมาณ 10 นาที 20 นาทีสุกครับ ร้อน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  บางคนเขาเจ้าก็รอเป็นก้อน แล้วแต่พี่น้อง เฮาบ่าวเพชรเอาลงทีเลยก็มันกะนั่นก็งามคือเก่า กินแซ่บ ฮ้อนนี่ มันสิรส นี่เฒ่าแม่ได้กินแล้วมากินทีเด้ ปั๊บปั๊บ <laughs> รอ <laughs> ตะกี้เนี่ยผู้เฒ่ามาเห็นทีเนาะ น้ำใส่มือทีครับ นี่ ครับ นี่เลย ครับ โอเคพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง
น้ำมันทอดไข่
เอาย่านมันก็เป็นแผ่นเด้ <laughs> เฮ็ดเพื่อลุงกินนำ ลุงว่ากันหิวข้าวเด้อเฒ่ามื้อ
กินทอดไข่นี่นะ
เอ๊ะ ทอดไข่กับละมีนั่นเด้
ตลาดเขาบ่ไปได้เปื้อน
ไฟบ่ได้เฮ็ด
ค้าน
ไฟดับพี่น้องเอ้ย ทอดไข่ให้มาหน้ากับลุงเพิ่น นึ่งข้าวสุกแล้วก็ทอดไข่
นึ่งสุกแล้วข้าวนะ
สุกแล้ว แม่คันนี้คันใส่น้ำมันทำนี่มันแบบเป็นอันแผ่นนี่ งามอยู่บ่แม่
โอ้ย
บ่ไปโหลดเป็นทางโรงงานกล้องเด้อ บ่เขามีสัญญาณของพ่อ
เออ
ไปลักอันนี้บ่ได้เลย
ต้องอัน บางที่อาจเป็นน้ำมือถือเจ้านำเนาะ หรือจังได๋
บ่เกี่ยวดอก
เนาะ ไฟดับ บ่ต้องพ่อกระโดดกระโดดเลย พี่น้องพอดีเฮ็ดจังไดเนาะเดี๋ยวมันเด้อ ตะกี้
นี่เฮ็ดน้ำมันสิบ่สแต็กนะ
เออตะกี้ก็เฮ็ดได้เลยแม่พี่น้องเด้อเบิ่งเด้อเดี๋ยวเอาดีๆเด้อ เด้อ
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวให้มันอันน้ำมันนี่มันก่อนเนาะให้น้ำมันนี่มันก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเสียได้เบิ่ง เอา
ตาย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 
หนึ่ง
โอ้ย
เอามันเป็นแผ่นเด้กันเพื่อเฮ็ดเอานี่มันเป็นแผ่นเด้
แม่มึง
เอ๊ะเป็นได
เฮียไรเติบพี่น้องเฮียไรเติบ
เฮียคำหนึ่งบ่ไปว่าบ่เป็นใจฮ้อนจริงๆนะมันต้องให้หน้ามันนั่นก็เนาะ ให้หน้ามันเศร้ามีนั่นโอเคงามบ่พี่น้อง พี่น้อง บ่เพียงไก่สำหรับคลิปนี้ก็ มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ทอดไข่ง่ายๆให้กับซุปหน่อไม้ลุงเบิ้ล แล้วก็หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแม่ก็ลูกมันเป็นโหลดคลิปของกันมา ไฟมันดับ พี่น้องเลย วันนี้ลุง
เอา
มันเป็นตาดูตนถ้าบ้านแนวกินชุบเจ้านี่บ่
อ๋อในเรื่อง
ในต้นซุปหน่อไม้ย่างดีนะลุง โอ้เฮ็ดให้ลูกสาวลูกสาวขอยบ่กินพี่น้อง สวัสดีครับ
เปลี่ยนอาหารรสชาติแบบใหม่นะมันจะแซ่บ
มึงที่มึงทอดไก่ก่อนดูลุง ไปไอ้มน
มันบ่ดอกกินโลด
ของเราก็แซ่บอยู่ลุง หอมมัน ขอมาเพิ่นนี่กินไข่บ่
ผักแล้วก็ร่มสุกเลย บอยเผา
<laughs> ก้อยกับว่าใจกระทงกระเทียมเดียวว่าย่านเพิ่นบ่มัก ว่ากินคือเก่าต้มไข่ยังกิน
หมอเป็น เครียดแม่อะไรของแม่หายไปเลย
แค่ไหนนั่งมุ่น
แม่หายไป อะไรของเลย
อยากเรียนนะโทษครับ ไม่เอาไม่อยากให้เรียน มาเลยพี่น้อง กันคนเฮา กินทั้งที่ได้นี่ก็ดีเนาะลุงเนาะดีแล้วสุขภาพ มีเงินเขาก็กินดีบ่มีเขาก็กินอย่างเขาอยู่รอด
เออเออยัง
ทุกคนอยู่รอดพี่น้อง
แบกกับแม่ แบกมันก็แบก
แบกเขาเงี้ยนเพิ่นไปเอา ปิดประตูไว้รถลุง
มันกัดต้นมัน นี่ อยากกินเนี่ยนะ
อยู่รอบแบกมันไหน ขันห้องว่า ที่ประตูไว้มันก็เข้ามาเฮ็ดสวนผักสวนหยังละมุนหมด
แต่บ่มีนักการกับต้นขนุนใหญ่แล้ว
เมื่อคืนนี่เพิ่นลุกขึ้นมา เอาเบ็ดออกมาเข้าห้องน้ำ
ตื่นละ
ว่ามันเฮ็ดอีหยังเฮ็ดซุปหน่อไม้
เออมันขึ้นเดือนนี้บ่
<laughs> อืม
ไม่ เดี๋ยวโดนก็กินเท่าหนึ่งเนี่ย
อืม
เดี๋ยว นี่กูมือบ่อยากแล้ว
หน่อไม้ก็บ่ได้หายาก ลุงเราสั่งไว้เอง ย่างมาบิดเอารถจะกินปลาก็ได้กินปลาเนาะลุงเนาะ <laughs> เดี๋ยวกินพ่อเพียง โอ้แซ่บเลยพี่น้องยำเช้าแล้วลุงเนาะ กินหยังก็แซ่บ
เขามาอยู่มันบ่อยากฮะ
ครับ เอาดุกดิกมันก็ขึ้นมีต้องผลเลย เป็นไปนอนทั้งผลเพิ่นนั่นลูกเพิ่นกวนเพิ่นเนี่ย ครับ
คือไปนอนเพิ่ง
ครับ
ลูกมันบ่อยากลูกมันกินนมเลย
ก็เห็นเอาหมอมันออก ว่าลุงปิดประตูมันเข้าออกได้ก็เห็นแล้ว
อะไร
แต่มันหมุนอยู่ข้างต้นบักท่องเที่ยวนั่น
อืม
แต่ก็เห็นมันแล่นไปมันเต้นยอดออกเลย
อืม
เป็นเบิดมือแล้วเนาะมื้อนี้เนาะกูจะมาเลือใจแท้เนาะ
เดี๋ยวบอยให้ไงหรอก ต้องทิมดอดไข่ดู
คือเหรอ
รสเดียวน้ำปลาแป้งนัว มันเป็นหมาพันธุ์หมาป่าบ่ลุง
อืม
อันดุกดิกเนี่ย มันเป็นหมาบ้านเนี่ยพี่น้องว่าหนาเป็น <laughs> หมายิงจอกเนี่ยนะ น้ำเหลี่ยม เลี้ยงได้กับบ่อ้วนไอ้แม่เราเกลียดีกว่าเราลุงเนาะ
อืม เป็นตัวเดียวแหละบวน
อันนี้ มีบักเกียขึ้นนึงเลี้ยงเนาะลุงเนาะ
มา
ลุงทำมาก มากินข้าวลุง หาเห็ดเบียร์แล้วหัวก็มา โอ้แซ่บเลยพี่น้องนะ
ไอ้เพชรกับพวกคนเศร้ากับลัดรถเมื่อนะ
ลุงเบิ้ลนี่ลูกแม่หมอนกันที่เว้าเนี่ยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเก่งหมดเลยพี่น้องลุงเบิ้ลนี่ก็เฮ็ดแซ่บเลยอันนี้แซ่บเด้นี่เล่านะ เบิ่งสีหน้าตาคือว่า
ปกติเอาที่เผาก่อนทำไมเผานะจะไม่สุก มันจึงเป็นสีเลย
ซ้ำนี่ก็กินอยู่รอดเลยพี่น้องแซ่บ เฮ็ดแนวกินแซ่บเพื่อนเลย
ต้องทำมือกินทีนึง มือกับ บ่อยากกันได้ไหม
คนนอกกันกินแล้วกินยังซ้ำๆมันก็เบื่อเนาะ
เออผมก็เบื่อ อย่างคือกัน นับแต่เป็นซีนนะ กินยามือเรียนเราบ่อยากเนาะ
โอ้ย คือว่าข่อยมักจุตับคักนี่ลองจุยามมื้อเช้า
เออ
มื้อรุ่นมามากินนี่กันยังกินบ่ได้คือกันนะ
เออ
ต้องห่าง3มื้อ4มื้อ แม่มันกล้องให้มันข่อยเนี่ย
อาหารแต่อย่างมันสิมีดีของมันเองอ่ะ
แม่นครับ
มันสิแซ่บ แต่เรากินดู
หน่อไม้นี่ก็เวลาเฮาไปป่าไปโคกนี่ครับมีซ้ำนี่แหละเว้ย
กูมือกินมันกว่า อันกุ้งราคาแพงๆอ่ะเอากินกูมือมันก็ต้องมือเราก็ยาก
ข้าวโพดลุงน่ะมันเอาฟักมันออกมาแล้วก็ เอาออกเลยเนาะ ผลไม้ซุมนี้คันกินผลไปแล้วคือจบมันบ่ลง เกลื่อนก็บอกกันต้นกล้วยเนาะ ยังรอหน่อไม้มันออกเนาะ
เก็บทีเดียวแบบเดียวแตงโมแตงโมไปเนาะ เก็บทีเดียวแล้ว คุณมาให้กินตลอดนะ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะลุงเนาะ ก่อนไม่คลิปหน้าครับ